ครับผม
ค่ะ หนูมีบางอย่างอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อ่าเชิญฮะ
ทางนี้แล้วก็ทั้งในตรงนี้แล้วก็ในโซเชียลนะคะแม่แม่
ครับผม
สวัสดีแม่แม่ทางโซเชียลด้วยนะคะ ทางไลฟ์สดต่างๆเลยนะคะ
โอ้โหเลือกเอากล้องไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใช่ สวัสดีทุกๆกล้องเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวหนูขอพูดสักนิดนึงนะคะ
อ่ะเชิญครับ
วันนี้เมื่อตอนเย็นนะคะ ในรายการดวลเพลงชิงทุน หนูพลาดเองนะคะ หนูต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษแม่ๆสำหรับ หนูเสียใจมากๆเลยนะคะ ที่หนูผิดพลาด แล้วก็ทำให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ผิดหวัง หนูก็สัญญาว่านะคะ ต่อจากนี้ไปหนูจะเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียน ให้ถึงมากที่สุดนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ หนูจะร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม นี่ฮะ ลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับผมที่ทุกท่านให้การตอบรับแล้วก็มอบให้น้องเข้าสู่ห้องหัวใจกับทุกท่านครับ วันนี้หลายๆบทเพลงที่นำมามอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมถือว่าน้องมอบความสุขให้กับทุกท่านบทเพลงต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะอ่ะเรียนเชิญฮะ
ค่ะ เชิญรับฟังค่ะ ขอเสียงคนรักต้นข้าวหน่อยได้ไหม โอ้น่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะ
หนึ่งบทเพลงครับของราชินีลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงดังในอดีตครับคืนนี้เข้าปีกลายครับ นำเสนอโดยน้องต้นข้าวฮะ
งานวัดปีกลาย
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว ไม่ค่อยเดียว มีเธอคลอเกี่ยวก้อย เดิน แต่ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีผู้เดินเชิญชมเที่ยว งานปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น ภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เดือน สาวสาวเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยว เกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ เทียโถ คำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วม ปิดทอง เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ เทียโถ คำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย